อังคารคลาสสุดท้ายที่เราได้เรียนกับครูเมย์เพราะว่าวันเสาร์นี้เราอาจจะถูกโหวตออกเราอาจจะต้องออกวันพฤหัสอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายวันศุกร์อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายคือทำให้ทุกวันเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะเพราะทุกวันคือครั้งสุดท้ายของแต่ละวันอยู่แล้วของแต่ละรอบอยู่แล้วของแต่ละวีคอยู่แล้วเนี่ยนี่คือวันอังคาร วันอังคารวีคนึงมีวันอังคารวันเดียวถูกไหม แล้ววันอังคารก็เรียนครูเมย์แค่วันเดียวนี่ก็คือครั้งสุดท้ายที่อาจจะได้เรียนกับครูเมย์ เกิดแบบ อ่าวันพฤหัสเกิดป่วยเกิดมีโน่นมีนี่คือแบบ ทำทุกวันให้มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเรามันจะได้เราจะได้เต็มที่กับมันอ่ะเรียนกับครูเหมือนกันนะแบบ ครูไว้อย่างเงี้ยบางทีพี่รู้ว่าเข้าใจว่าครูใจดีแต่ว่าแบบ แต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติคือยิ่งเขาใจดีเท่าไหร่เราต้องยิ่งให้เกียรติเขาลูกไม่ใช่แบบ อย่างวันนั้นอ่ะ อ่าเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ ครูกำลังครูเต้น กำลังสอนอยู่ แล้วอยู่ดีๆก็มีคนหนึ่งอ่ะ ลากอาหารกล่องแช่แข็งเข้ามานั่งกินเลยพี่เห็นปุ๊บ อยากกินไหมอยากกินมากแล้วก็กินด้วยแต่ว่าเสร็จปุ๊บมันนึกได้ว่า อะไรสิ่งที่เราควรทำอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือถึงแม้ว่าครูเขาจะใจดีเขาจะไอ้นั่นไอ้นี่กับเราแค่ไหนแต่สิ่งที่เราควรทำคือ คือเราต้องให้เกียรติเขาอ่ะ หรืออย่างคือตอนนี้เราไม่ว่ากันที่ผ่านมาแล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสลูกไม่ต้องไปเก็บมาคิดว่าแบบเฮ้ยเราแย่มากเลยแบบทำไปแล้วไม่ใช่แต่ต่อจากนี้เอาก็แก้ไขแล้วปรับให้มันดีขึ้น เวลาเรียนไม่กินไม่เล่น แอบออกมาเข้าห้องน้ำจะทำอะไรกันถ้าจะทำอะไรถ้าจะแอบมุมมิมอะไรก็รีบทำแล้วก็ ไม่ให้ครูเห็นไม่ได้หมายความว่าให้ไปหลบทำผิดนะแต่หมายความว่า รักษาน้ำใจกันนะ
เออ
เออ
ใช่คำนี้ดีกว่ารักษาน้ำใจ
จะ รักษาน้ำใจกันสมมติว่าเราจะออกมาแอบกินน้ำเนี่ยครูบอกห้ามกินน้ำแต่เราไม่ไหวแล้วเราไม่กล้าบอกครูออกมาปุ๊บรีบกินแล้วรีบกลับเข้าไปแล้วตั้งใจเรียนต่อ
มัน มันไม่ใช่แค่ช่วยครูอ่ะพี่ว่า
อืม
มันช่วยเรากันเองในคลาสด้วยแบบ บรรยากาศไม่งั้นมันก็จะรู้สึกว่าแบบ อันนี้ก็ทำได้อ่ะ ใช่ปะ
อืม
เราก็ทำได้ดิถูกปะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราก็โตกันแล้วเราไม่ใช่เด็กแบบ เบบีอ่ะ
เราไม่ใช่คนที่แบบสั่งสอนไม่ได้ลูกเรา
เออ เรามีการศึกษาเราเราโตแล้วอ่ะ
เราผู้ชายที่สั่งสอนไม่ได้ชอบมากเลย
เออเราเราช่วยเหลือตัวเองได้ถูกปะเรามีทุกอย่างครบเราเรามีการศึกษาเราได้รับการสั่งสอนที่ดีเราแบบอยู่ในสังคมที่ดีๆอ่ะเพราะฉะนั้นอุ๊ยฉันพูดอะไรวะ <laughs> รู้สึกว่าแบบบางอย่างมันก็น่าจะรู้เองอ่ะนึกนึกออกปะคือมันก็น่าจะรู้เองอ่ะ แบบไม่ต้องมาคอยเตือนกันว่าแบบเอ้ยอันนี้มันไม่ดีเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ทำไม่ได้อันนี้ไม่อยากทำอะไรเงี้ย
บางทีไออาการเผลอเผลอเรอหรือว่าเผลอลืม
เผลอเรอ
เพอตด
ทำอะไรลงไปอย่างเงี้ยมันเป็นกันได้ทุกคนแก่งอมขนาดไหนก็เป็นได้เจ้ก็เป็นได้พี่ก็เป็นได้พี่น้ำแข็งก็เป็นได้แต่ว่า
ถูก จริง
ใช่ไหม
มันก็ต้องเตือนมันก็ต้องกลับมาเร็วที่สุด
เออ มันก็ต้องเตือนมันก็ต้องแบบอ่ะเห็นปุ๊บก็ช่วยกันเตือนสมมติอ่ะสมมติพี่ครูอยู่อย่างเงี้ยครูรักพูดอยู่พี่อย่างเงี้ยฟังครูรักพูดอย่างเงี้ยอ่ะคนข้างๆปุ๊บ
มันก็สะกิดกันอะไรเงี้ย
ปอก็ต้องสะกิดพี่เออกลับมาตั้งใจฟังครูพูด
อ่ะ เหมือนไม่ต้องยกตัวอย่างง่ายๆวันนั้นที่พี่อ้อมมาตอนนั้นวะแล้วมาร์คมันเหยียดขาอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ยังแบบเฮ้ยมาร์คมาร์คก็ยังอุ้ยเอาเออบางครั้งมันลืมไง
มันลืมมันเป็นกันได้ทุกคนมันไม่ผิด
มันลืมไงแบบเหยียดขาไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมดา
คือไม่ต้องมองอย่ามองให้สิ่งที่ทำมันผิดหรือสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปมันผิด
มันเป็นความเผลอเลออะ
มันเป็นความเผลอเลอแต่ถามว่าเราเตือนตัวเองไหมก็เตือนได้เห็นเพื่อนช่วยกันเตือนไหมก็เตือนได้ มันไม่ใช่เรื่องแย่มันไม่ใช่เรื่องแบบ เออแล้วครูยังไงเขาก็รักเราเขาก็มีจิตวิญญาณความเป็นครูเขาให้อภัยเราอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุงตัวหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออก็ต้องแบบ
พี่ไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังว่าให้สัปดาห์หน้ามาเสร็จปุ๊บทุกคนจะต้อง
ไม่ต้องสัปดาห์หน้าหรอกพี่ว่าคลาสหน้าก็
ยึดปุ๊บมันมัน วัน ครั้งหน้า
คือคือไม่ต้องถึงขนาดแบบ ฮ่า
เออ
ขนาดเนี้ยแต่ว่าแบบก็แค่แบบโอเควันนี้จะมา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 
พร้อม
ใส่ใจ
เรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มาหลับอ่ะ
เออ
ค่อยๆปรับตัว
อืมนั่นแหละ ไม่รู้สิก็ พี่เชื่อว่าพูดแค่นี้พวกเราก็เข้าใจแล้วก็ทำกันได้แล้วไม่ต้องพูดมาก
อืม
เออมีใครจะพูดอะไรไหม พูดเลยลูกให้มันจบจบจะได้เตือนเตือนกันให้จบทีเดียวเพราะว่าพี่ยอมรับเลยว่าแบบที่ผ่านมาพี่ก็อยากเตือนหลายคนเตือนตัวเองเตือนหลายคนมากแต่ว่าแบบเราไม่กล้าไง
เออ จะได้คอยเตือนกัน ถูก
พูดเลย
มันจะแบบมันจะแอบ
บอสก็ยังไม่รู้เลยว่าอาจจะทำอะไรผิดหรือเปล่าตอนนี้บอสบอสยัง
เออมันจะแบบ
คือแพ้ก็ยังไม่รู้ว่าแพ้ทำ
ไม่รู้เลยว่า
มันมันรักกันด้วยความเป็นพี่น้องกันแต่คือความจริงความเป็นพี่
อะไรผิดหรือเปล่า
แต่เก็บรู้วันนี้รู้เห็นได้
น้องกันเนี่ยมันควรจะ เตือนกันเป็นเพื่อนกันมันควรเตือนกันให้แรงๆด้วยซ้ำไปเพราะเราไม่รักเราไม่เตือนกันนะ
อุ้ย
เพราะตอนนี้บอสยังไม่รู้ว่าบอส
สมุดหาย
เออบอกบอก
ทำผิดหรือเปล่า
เออเพราะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ตัวเองพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรไปผิด
ดีกว่าเพราะแพ้ไม่รู้จริงๆ
ใช่เพราะว่าเรา
บ้าง
ใส่เลย
เราไม่มีกระจกส่องตัวเองไงเราไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้เนี่ย
sorry
เราต้องให้คนอื่นบอกอ่ะพี่กีบอกเลยเหอะหนูว่า
ต้องบอกเลยไง เพราะตอนนี้บอส
แกล่ะ
แต่เอ้ยมาร์คมาร์คมาร์คยอมรับว่าแบบบางทีมาร์คอาจจะทำแบบ นั่งง่อมแบบติดเหยียดขาให้เขาเพราะเพราะที่อเมริกาเขาไม่สนใจกันไงเขาแบบก็ทำทำไป
เออเข้าใจก็ก็จะ
มาร์คก็พยายามปรับตัว
เหมือนกันเกตพอเกตเสร็จแล้วอ่ะเกต
คอยเตือน
เออ
ก็นอนเลยอ่ะนอนแบบฟังเพลงอย่างเงี้ยมันเหมือนเพลงมันก็แบบ
คุณเมย์มาแล้ว
ดวนดวนดวน เลยไปที
ไปร้องไห้แน่เลย
เร็ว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  ให้มันไว